หน้าตา ตักชิลีเนี่ยค่ะ เสียงน้องมากินน้ำ นี่ค่ะ เห็นไหม
Think it's time for to get a
No
new bone noodle.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ แม่บ้านตื่นมาเตรียมกระเป๋าเตรียมอาหารเช้าให้น้องณลินไปโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวขอจัดแจง เฮ็ดอาหารเช้าแล้วก็แพ็คอาหารเที่ยงให้ณลินก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ ชีวิต แต่ละวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ
Sit down. Sit. Cookie, sit.
Sit.
Good girl.
Stay.
Good girl. Good girl. Stay.
Stay.
Ah!
Cookie!
Window window cookie window Window โอ้ยเนาะ แต่ละวันของคุกกี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ พี่สาวไปโรงเรียน นั่นน่ะ ความรักความผูกพันเนาะค่ะเนาะ ก็จะประมาณเนี่ย จะเข้า21อาทิตย์แล้วนะน้องคุกกี้จะเข้า21อาทิตย์แล้วค่ะ21อาทิตย์จะเข้าแล้วค่ะ อังคารหน้านี่ก็ โตวันโตคืนเจ้าหมาคุกกี้ นะไปแล้วพี่สาว บาย นะ มองจนสุดสายตาพุ่นละค่ะ หลังจากส่งณลินไปโรงเรียนแม่บ้านก็เอาน้องหมากุกกี้ออกมาเดินนะคะ หัดให้เพิ่นเดินลงมานี่ค่ะ ถ่ายซอยหมู่บ้านเลยค่ะ วันนี้เดินได้รอบเลยค่ะ กำลังหัดเดินเพิ่นนะคะเพื่อนๆค่ะนี่คือท้ายซอยค่ะ น้องหมากุกกี้ก็เดินมาถึงหน้าท้ายซอยพอดีค่ะ ขึ้นไปหน้าปากซอยแล้วก็ลงมาท้ายซอยค่ะคือท้ายซอยหมู่บ้านเนาะค่ะก็จะประมาณเนี้ยค่ะซอยตันนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ Let's go ค่ะ จะเป็นซอยตันเนาะค่ะเนาะน้องหมามีความสุขเพิ่นโตแล้วเนาะค่ะจะเข้า21 week แม่บ้านก็เลยหัดให้เพิ่นเดินค่ะดูค่ะเพื่อนๆค่ะ ครั้งแรกที่พาเพิ่นเดินลงไปท้ายซอยหมู่บ้านค่ะกลับมาถึงบ้านหมดสภาพเลยค่ะ หมดสภาพ หงอยแล้วพี่สาวไปโรงเรียนหงอยเลยเนาะแม่บ้านก็ได้เวลาทำกาแฟค่ะกาแฟของแม่บ้านกับตัวนี้เลยค่ะ หมดค่ะ ก็ต้องเติมนะคะ เนี่ยยี่ห้อนี้นะคะที่แม่บ้านชอบ ชอบมากค่ะ ก็จะมาเป็นกลวยประมาณเนี้ยค่ะ มาเป็นกลวยประมาณนี้นะคะ มาทั้งหมดก็ 72 กลวยเนาะค่ะเนาะ อยู่ประมาณ39เหรียญค่ะ กล่องนี้ ก็39เหรียญค่ะ ก็แพงนิดหน่อยแต่ก็ ยังว่าแหละ กาแฟเนาะ เนี่ยค่ะ หอมห้วยได้พอดีค่ะ เห็นไหม เติมเรียบร้อยค่ะ เติมเรียบร้อย จิบกาแฟตอนเช้าๆแล้วเดี๋ยวแม่บ้านจะพาออก ไปเดินสำรวจ หลังบ้านวันนี้ลมวอยๆลมวอยๆอากาศเย็นนะคะ แม่บ้านจะขึ้นไปบนเหวกันค่ะ พาไปดูดอกหญ้า บนเหวปะไปกันเลยค่ะ เดินไป ด้วยกันเนาะค่ะเนาะ เดินไปด้วยกันไปชม ริมรั้วบ้านของแม่บ้านนี่แหละค่ะบ่ได้พาขึ้นไปบนเขานั้นหลายเดือนแล้วเนาะ ปะ ย่างเบิ่งบรรยากาศลมวอยๆลมหนาวมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแม่บ้านขึ้นมาบนเขาแม่บ้านก็จะเดินขึ้นไปตรงนี้นะคะ เดินขึ้นมาเนี่ยค่ะ เป็นทางจะล้อขึ้นมาเนี่ยไปดูดอกหญ้าค่ะ เนี่ยบนเขานี่ก็เป็นที่ของแม่บ้านค่ะ ลมวอยๆค่ะ ลมหนาวจะมาแล้ว เดือนหน้าก็เป็นเดือนแห่งฮาโลวีนเนี่ยเนาะค่ะเนาะ ฮาโลวีนแล้วเดือนหน้าใบไม้ก็จะร่วงแล้วค่ะ ดอกหญ้าเห็นไหมคะ สวยเลยทีเดียว เนี่ย โอ้ยลมพัดวีวีแบบนี้สวยค่ะ เบ่งบอกว่า ฤดูใบไม้ร่วงจะเข้าแล้วค่ะ นี่โอ้ยงามแม่นบ่คะงามแม่นบ่งามแม่นบ่ งามเนาะ โน่นค่ะ ไปโน่นกันหน้าปากซอยนะคะหน้าปากซอยที่นารินไปรอรถนักเรียนมาจอดตรงนั้นนะคะ ที่แม่บ้านขึ้นไปรับนารินประจำค่ะ เนี่ย สวย บรรยากาศนะเวลาเนี่ย ดอกหญ้า ดอกหญ้า บรรยากาศริมรั้ววันนี้ ลมหนาววอยๆเลยค่ะ แต่วิวก็ ท้องฟ้าก็ยังสวยเหมือนเดิม ดอกหญ้าริมรั้วของแม่บ้านสวยงามเลย โขดหินจุดชมวิวของแม่บ้านนะคะ บ่ได้พาเพื่อนๆเข้าป่าเก็บเห็ดช่วงนี้เลย เพราะว่าแม่บ้านป่วยช่วงนั้นเนาะกำลัง อาการกำลังดีขึ้นเนี่ยค่ะขนาดเนี้ยยังมีไอนิดๆเนาะค่ะเนี่ยก็คือ บนเขาที่แม่บ้านเก็บกวาดช่วงสปริงแล้วเนาะค่ะเนาะเนี่ย เก็บกวาดตัดเศษมงเศษไม้ช่วงสปริงที่แม่บ้านขึ้นมาทำความสะอาดกับพ่อบ้านเนาะเห็นไหม เนี่ย วันนี้ก็ลมวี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 เลยค่ะ ดอกหญ้าสวย แม่บ้านก็ จะเดินลงไปตรงนี้รอน้องณลินเลิกเรียนมาค่ะวันเนี้ย น้องณลินเลิกเรียนมาก็บ่าย 3:45 น.ค่ะเนี่ยแม่บ้านก็จะเดินลงมาเพราะคนก็เฮ็ดงานค่ะเสียงดัง วันนี้เย็นๆก็จะพาเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเช่นเคยค่ะ เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับ อาหารฝรั่งนะคะวันนี้จะทำชิลีแล้วก็ อบ มันฝรั่งเนาะค่ะเนาะเนี่ยบรรยากาศโอ้ยลมบ่อยๆกุหลาบก็สวยบ่ได้พาเพื่อนๆเดินดู บรรยากาศริมรั้วบนจุดนี้นานเลยเนาะค่ะเนาะ เสียงลมค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้บานซ่าค่ะ อยู่หน้าบ้านบานจนโรยแล้วเนี่ยหลังบ้านพึ่งบานเนี่ยค่ะอันนี้ยังตูมอยู่เนี่ยค่ะจนฤดูหนาวใบไม้ร่วงจะมาแล้วเพิ่นยังตูมอยู่แต่ว่าสีสวยดินตรงนี้ออกเป็นสีฟ้าเนาะ โอ้เสียงดังไปกันเด้อค่ะเด้อเข้าบ้านก่อนเสียงดังค่ะเขาทำงานค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะณลินเลิกเรียนมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะเลิกเรียนมาได้สักพักแล้วค่ะ จนถึงเวลาแม่บ้านเข้าครัวจะเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วค่ะป่ะแม่บ้านจะจัดแจง เข้าครัว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับแม่บ้านเลยค่ะ เข้าครัวเข้าครัวเข้าครัว เย็นวันนี้แม่อบมันฝรั่งนะคะ ชิลี นะคะวันนี้เข้าครัวทำอาหารฝรั่งนะคะ เนื้อนะคะเนื้อบดค่ะ เนื้อบดนี่ค่ะส่วนประกอบ ingredient นะคะส่วนประกอบอันนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะมันฝรั่งอบเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมเนาะค่ะเครื่องกระป๋องของเขานะคะเนาะกับมะเขือเทศที่เขา สับเรียบร้อยนะคะเนี่ยแม่บ้านใส่ลงไปแล้วกระป๋องหนึ่งนี่กระป๋องที่สองค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดกระป๋องค่ะบางคนก็ใส่นะแต่ส่วนแม่บ้านใส่ค่ะเพราะว่าแม่บ้านชอบ แต่ส่วนมากฝรั่งเขาบ่ใส่นะคะเขาจะใส่แต่ มะเขือเทศแล้วก็ ถั่วแดง แล้วก็พริกชิลลี่เนี่ยค่ะ แต่แม่บ้านเติมข้าวโพดนี่คือเคล็ดลับของแม่บ้านนะคะนางเอกของแม่บ้านนะคะนางเอกของแม่บ้านน้องมากุกิคุณนามีการยิ้มให้อีกนะคะนี่เนาะคักหลายเนี่ยถั่วแดงแม่บ้านเปิดกระป๋องล้างน้ำเรียบร้อยเอามาใส่ลงไปค่ะนี่แหละค่ะชิลลี่ของฝรั่งมันจะใส่แค่นี้ค่ะแต่แม่บ้านเคล็ดลับของแม่บ้านเอาข้าวโพดมาลงนะคะข้าวโพดมาเสริมค่ะแซ่บคือหยังนี่แต่ก็ตักราดกับมันฝรั่งอบของเรานะคะโอ้ยแซ่บคือหยังเลยค่ะเนี่ยมันฝรั่งอบของแม่บ้านเห็นไหมคะว่าไงลูกว่าไงคะว่าไงเนี่ยนางเอกของแม่บ้านอยู่เฝ้านั่งเฝ้าทุกวันละค่ะเรียบร้อยค่ะมันฝรั่งอบเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะมาดูชิลลี่ของเราเนี่ยค่ะหน้าตานี่ประมาณนี้เลยค่ะเสิร์ฟได้นะคะในเวลาอาหารเย็นเสิร์ฟได้ค่ะก็จะประมาณนี้แหละนี่ก็มีส่วนร่วมตลอดนี่ก็มีส่วนร่วมตลอดนางเอกของแม่บ้านมันฝรั่งเราเอามาเอาเกลือโรยก่อนนะคะก่อนจะอบส่วนเนี่ยค่ะโอ้ยหน้าตาสีสันเนาะค่ะเนาะทำทีไรอร่อยทุกทีสามีรักสามีหลงกับตรงจุดนี้แหละค่ะกับข้าวกับน้ำนี่ให้เก่งค่ะโอ้ยย่องเจ้าของชมตัวเองตักจิลีนี่เลยโอ้ยเสิร์ฟค่ะนั่นน่ะนางเอกของเราแลนจวดจัดจวดจัดเนี่ยค่ะประมาณเนี้ยสามีรักสามีหลงสามีรักสามีหลงเฮ้ยเนาะจะคำนะคะแม่บ้านก็ประมาณนี้แหละค่ะก็ขำๆตลกตลกไปก็มีความสุขดีเนาะค่ะเนาะนี่เสิร์ฟได้ค่ะ Yummy.